Morant against McConnell. Pick and roll. Morant. Oh, my word! Holy cow! Oh my!
โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะกับช่องยัดห่วงนะครับผมวันนี้เป็นการพบกันระหว่าง Memphis Grizzlies เปิดบ้านและการมาเยือนของ Bucks เวลา 7 โมงเช้าของพรุ่งนี้เช้าด้วยนะครับเรามาดูสถิติ5นัดหลังสุดของฝั่ง Grizzlies นะครับผม5นัดหลังสุดชนะ 2 แพ้ 3 ซีซั่นที่แล้วได้จามอแรนครับทำเฉลี่ย 26.2 แต้มต่อเกม 8.1 แอสซิสต์เดสมอนด์เบนจัด 21 แต้มต่อเกม 5 รีบาวด์ 4.4 แอสซิสต์ส่วนจาเลนแจ็คสันจูเนียร์ทำเฉลี่ย 18.6 แต้มต่อเกม 6.8 รีบาวด์กับอีก 3 บล็อกมาคัสมาที่เพิ่งเฉยเข้ามาทำเฉลี่ย 11.5 แต้มต่อเกมกับอีก 6.3 แอสซิสต์แล้วมาดูฝั่งทาง Milwaukee Bucks นะครับผม 5 นัดหลังสุดชนะ 2 แพ้ 3 เหมือนกันนะครับซีซั่นที่แล้วได้ยานิสอันเทโตคุมโปจัด 31 แต้ม 1.8 รีบาวด์ 5.7 แอสซิสต์ต่อเกม ส่วนดาเมียนลีลาที่เพิ่งเทรดเข้ามาซีซั่นที่แล้วทำเฉลี่ย 32.2 แต้มต่อเกม 4.8 รีบาวด์ 7.3 แอสซิสต์คริสเมเดตันทำ 15.1 แต้มต่อเกม 4.2 รีบาวด์ 4.9 แอสซิสต์ส่วนเรื่องความพร้อมของผู้เล่นนะครับผมฝั่งทางกริซลี่ขาด 3 คนนะครับมีมาคัสสมาร์ทคลาร์กแล้วก็จามอแรนนะครับผมส่วนฝั่งทางบัคส์มีผู้เล่นพักเป็น day to day 6 คนนะครับมียานิสเมเดตันลีลาดคริสลิวิงตันเอเจกรีนแล้วก็แคเมรอนเพนนะครับพักแบบ day to day นะส่วนเกมนี้ผมมองว่ากริซลี่เล่นในบ้านได้เปรียบนะครับผมวันนี้ผมให้กริซลี่นะครับเอาชนะบัคส์ไปด้วยคะแนนที่มากกว่า 2 อย่างแน่นอนวันนี้ฝันธงนะครับผมใครที่อยากจะตามนะตามไปที่ผู้สนับสนุนที่น่ารักของเราได้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์ใต้ description นะวันนี้กริซลี่นะครับผมฟันธงนะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ bye.